ใครที่กำลังคุยกับใครสักคนอยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยกำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่คือคุยมานานแล้วนะ แต่ยังคงเป็นพี่น้องอยู่ ยังคงเป็นเพื่อนอยู่ ยังไม่สามารถขยับความสัมพันธ์ไปได้ และดูเหมือนว่าท่าทีของเขาก็จะคิดกับเราแค่เพื่อนหรือพี่น้องซะด้วย ใครที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่คุณฟังคลิปนี้ให้จบครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาออกจาก friendzone ครับก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจก่อนครับว่าไอ้คำว่า friendzone เนี่ยคนเราเนี่ยมันไปตกตรงนั้นได้ยังไง โดยปกติเนี่ยคนเราเจอกันรู้จักกันมาเนี่ยเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยครับมันจะมีโซนแบ่งที่ชัดเจนว่าเฮ้ยอันนี้โซนเพื่อน อันนี้โซนคนคุยหรือแฟน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โซนของความแตกต่างนั้นเนี่ยมันคืออะไร มันคือความโรแมนติกครับที่คุณไม่เติมใส่เข้าไปในช่วงเวลาที่มันควรใส่ก็คือช่วงแรกๆแล้วคุณก็ปล่อยมันเป็นแบบนั้นไป จนระยะเวลามันผ่านไปเนิ่นนาน จนคุณต้องตกอยู่ในคำว่าเพื่อนหรือพี่น้อง จริงๆแล้วตรงนี้มันมีสูตรนะของแมทธิวแฮสซี่เขาบอกว่าความขี้เล่นบวกกับความสม่ำเสมอ บวกกับความคลิก ลบกับความโรแมนติก จะเท่ากับ friend zone งั้นถ้าคุณเจอใครสักคน คุณมีความตลกขบขัน เขาชอบคุณครับ และแน่นอนครับ คุณมีความสม่ำเสมอด้วย ทักมาก็ตอบชวนไปไหนก็ไปหมด โดยที่แบบว่าแสดงความสนใจเขาเต็มที่ ความสม่ำเสมอเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็รู้สึกดีที่อยู่กับคุณครับ แต่ถ้าหากว่ามีความคลิกกันอีก รู้สึกถูกชะตากับไอ้นี่จัง เขาก็จะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่กับคุณแล้วไอ้นี่มันเป็นเพื่อนที่ดีว่ะ และถ้าไปลบโรแมนติก คุณไม่ใส่ความโรแมนติกเข้าไปอีก อันนี้จบเลย คุณอยู่ใน friend zone แน่นอน เพราะฉะนั้นจุดตัดของคำว่า friend zone กับคำว่าแฟนเนี่ยเราแค่ต้องใส่ความโรแมนติกเข้าไปแค่นั้นเอง ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมหลายๆคนอาจถามว่าเฮ้ยแล้วมันจะใส่ยังไงล่ะโอเคมาดูกันครับว่าวิธีใส่ความโรแมนติกเนี่ยมีห้าข้อครับหนึ่งคือการอ่อยครับการอ่อยเนี่ยมันมีหลายแบบมาก อ่อยทั้งการพูด พูดแบบไหนให้มันดูอ่อยแบบมีชั้นเชิง หรืออ่อยแบบเล่นมุก มันมีหลายระดับมาก ซึ่งบางคนก็ชอบแตกต่างกันไป ไอ้สิ่งพวกนี้ครับมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่คุณแค่ไม่ได้ทำในช่วงเวลาที่มันควรทำ หรือบางทีครับบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันต้องทำตอนไหน จริงๆถ้าหากว่าใครอยากรู้เรื่องนี้แบบลงลึกเนี่ยคุณสามารถไปลงคอร์ส Addicted ได้ครับ คอร์สนี้ครับจะเป็นคอร์สที่สอนเกี่ยวกับเรื่องการชวนคุยโดยเฉพาะ และผมจะมีสคริปต์การคุยเลยว่าเฮ้ยไอ้คำถามต่างๆ ประโยคต่างๆ ที่เราควรใช้ในการเดทเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีเป็นร้อยๆข้อเลย อันนี้จะให้คุณในคอร์ส Addicted แต่ถ้าสมมุติว่าคุณทำเรื่องอ่อยได้แล้ว ต่อมาครับข้อที่สองคือเรื่องการสร้างความไม่แน่นอนครับคุณจำได้ไหมว่าถ้าหากว่าคุณมีความสม่ำเสมออยู่ในสมการนั้นนะคุณจะกลายเป็น friend zone เพราะนั้นคุณต้องทำสิ่งที่มันตรงกันข้ามครับคือคุณต้องสร้างความไม่แน่นอนให้มันเกิดขึ้น อะไรที่มันคาดเดาง่ายเกินไป มันไม่ท้าทาย แต่อะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่แน่ใจ เราแบบคิดว่าเฮ้ยคนคนนี้เขาชอบเราเปล่าวะหรือว่าเราคิดไปเองวะไอ้อันนี้แหละมันทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากหาคำตอบว่ะซึ่งเวลาเราเกิดความรู้สึกแบบนี้เนี่ยในทางหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยสารโดปามีนในสมองของเราเนี่ยจะหลั่งออกมาเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้เขาเนี่ยมีสารโดปามีนออกมาเยอะๆด้วยการทำสิ่งพวกนี้คือการสร้างความไม่แน่นอนทำไมการอ่อยถึงสำคัญเพราะว่าการอ่อยเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันคิดยังไงกับเราวะถ้าหากว่าคุณอ่อยแบบมีชั้นเชิงนะมันจะเกิดความรู้สึกสงสัยตัวอีกฝ่ายได้ต่อมาข้อที่สามครับก็คือการสร้างความผูกพันครับการที่คุณพัฒนาความสัมพันธ์ไป และคุณใช้เวลาร่วมกันไปทำอะไรสนุกๆด้วยกันไปทำอะไรที่มันเป็นความทรงจำดีๆด้วยกันไอ้สิ่งเหล่านี้ครับพอระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆมันทำให้เกิดความรู้สึกรักและผูกพันกับคนคนนี้มากขึ้นได้ซึ่งไอ้ตัวนี้ครับก็จะมีสารในสมองที่มันหลั่งออกมาเหมือนกันก็คือสารออกซิโทซินคือสารแห่งความผูกพันสารตัวนี้ครับปกติแล้วเนี่ยนะเวลาแม่คลอดลูกออกมาเนี่ยคนเป็นแม่เนี่ยจะหลั่งสารออกซิโทซินออกมาเยอะในระดับที่มากกว่าปกติมากๆนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแม่ถึงรู้สึกน้ำตาไหลหรือว่าผูกพันกับลูกทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักนิสัยลูกหรือว่าอะไรเลยแต่มันเป็นเรื่องของสารเคมีในสมองที่มันเกิดขึ้นโดยที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องสร้างสิ่งนี้เข้าไปให้เขาและที่สำคัญคือในระหว่างทางตรงนี้ถ้าคุณมีอ่อยไปด้วยสร้างความไม่แน่นอนไปด้วยมันก็ยิ่งทวีคูณความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมีความสนใจตัวคุณมากขึ้นไปอีกต่อมาข้อที่สี่ครับก็คือทำกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นด้วยกันครับยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะไปดูหนังผีคุณอาจจะไปเล่นสวนสนุกอะไรที่มันมีความตื่นเต้นมีความท้าทายไอ้สิ่งพวกนี้ครับมันทำให้สารอะดรีนาลีนในร่างกายของคนเราเนี่ยหลั่งออกมาจริงๆเรื่องสารอะดรีนาลีนเนี่ยมันมีอยู่ในแบบหนังสือหลายเล่มมากนะที่เขาบอกว่าทำให้คนเราสามารถตกหลุมรักกันได้ยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้คุณลองดูทหารที่แบบผ่านศึกมาด้วยกันเขาจะเกิดความรู้สึกรักกันผูกพันกันมากขึ้นมากจากการที่เขาทำสิ่งเหล่านี้ด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังตกอยู่ใน friend zone อยู่คุณจำเป็นต้องไปหากิจกรรมน่าตื่นเต้นตื่นเต้นพวกเนี้ยมาเพิ่มเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันดูมีความน่าตื่นเต้นมากขึ้นต่อมาข้อที่ห้าครับก็คือคุณต้องแสดงออกอย่างชัดเจนเลยถึงความตั้งใจของคุณว่าเฮ้ยคุณไม่อยากจะเป็นเพื่อนแต่การแสดงออกตรงนี้ครับมันจำเป็นต้องมีชั้นเชิงไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยากบอกรักบอกเลยอยากบอกชอบบอกเลยคุณจำเป็นต้องมีศิลปะหน่อยก็คือแบบไปท่องไปเที่ยวไปอะไรมีการอ่อยบ้างมีกิจกรรมสนุกๆทำด้วยกันแล้วก็เกิดความรู้สึกดีๆร่วมกันและจังหวะที่ใช่เราก็อาจจะใช้ภาษากายจับมือเขาอะไรเขาใช้แววตาใช้รอยยิ้มใช้คำพูดหวานๆอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือการแสดงออกชัดเจนโดยที่ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเฮ้ยผมชอบคุณนะผมรักคุณนะแต่มันคือการแสดงออกในเชิงอ้อมให้เขาเก็บไปคิดเองและถ้าคุณสังเกตดีนะไอ้สิ่งที่ผมพูดมาไอ้ตรงชั้นเชิงเมื่อกี้มันจะไปเข้ากับข้อสองเลยก็คือสร้างความไม่แน่นอนสิ่งพวกนี้ครับมันจำเป็นต้องเกิดขึ้นตลอดเวลาในช่วงที่คุณจีบกันซึ่งไอ้ตรงห้าข้อตรงนี้ในคอร์ส Addicted เนี่ยจะมีสอนทั้งหมดถ้าหากว่าใครสนใจและอยากรู้อยากทำเป็นแบบไม่ต้องลองผิดลองถูกนะคุณสามารถมาลงทะเบียนได้ที่ ไลน์ แอท chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้ครับหรือถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณสามารถเอาข้อนี้ไปลองปฏิบัติใช้ดูได้ลองผิดลองถูกดูได้คุณก็สามารถนำไปลองได้เลยเพราะว่าการจริงๆมันก็มีประมาณเนี้ยที่เหลือคือศิลปะแหละถ้าหากว่าคุณคิดว่าคุณมีศิลปะคุณลุยได้เต็มที่เลยและผมเชื่อว่าคนที่เอาเทคนิคนี้ไปใช้เนี่ยคุณจะมีเปอร์เซ็นต์ในการหลุดออกมาจาก friend zone ได้สูงมากๆขอให้ทุกคนโชคดีครับ ผม Chong Charis ครับ